สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวอีจีพามาทำ Nudeln Schinken อาหารเยอรมันง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ อาหารเยอรมันง่ายนิดเดียวค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะวันนี้จีเลือกเส้นเป็นแบบม้วนเกลียวแบบนี้นะคะ
วัตถุดิบกันนะคะ
จีแนะนำนะคะว่าเส้นนี้ทำอร่อยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Schinken ตัวนี้นะคะ บ้านเราจีไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกว่าไงแต่มันจะเป็นหมูหมักเค็มอะค่ะทุกคนตัวนี้เขาหมักเค็มกระบวนการของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะมีพริกหวาน ตัวนี้ค่ะสำคัญค่ะทุกคนตัวนี้มันจะให้เพิ่มความหอมมันนะคะ เหมือนกะทิบ้านเราค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนวิปครีมค่ะ แต่ยังไม่ได้ตีเป็นวิปครีมนะคะ ต่อไปค่ะ มีเกลือ มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีผงตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ต้องใช้นะคะ ตัวนี้วันนี้จีเลือกใช้2ห่อนะคะ แต่ใครจะใช้ห่อเดียวก็ได้นะ1ห่อใช้ปริมาณน้ำ400 ml ค่ะและ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องมีนะคะ คือเขาเรียกอะไรเหมือนกระบะนะคะ แต่ตัวนี้จะ เป็นแบบใส่เครื่องอบได้ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นชีสนะคะ ชีสเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในนั้นอีกทีหนึงนะคะ ตัวนี้อย่าให้น้ำร้อนนะคะ ต้องให้แค่น้ำอุ่นนิดเดียวพอนะคะ หรือใครจะเทลงไปก่อนที่เราจะเปิดเตาแก๊สก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องรีบคนให้แป้งเขา เข้ากันกับน้ำอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ อย่าให้น้ำร้อนเด็ดขาดค่ะ อันนี้ข้อควรระวังนะคะ นี่นะคะจีก็จะเติมเกลือลงไป แล้วก็คนค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะจีจะเติมตัวนี้ไปนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ จีจะทิ้งไว้ให้มันเดือดสัก1 นาทีนะคะทุกคน ใส่หมูเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราจะใส่ เทไปเลยนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าเตาอบกันนี่ค่ะทุกคนจีก็เอาใส่เข้าเตาอบแล้วนะคะ ใช้ไฟ บนล่างนะคะ แล้วก็ใช้อุณหภูมิ200 องศานะคะโอเคนี่นะคะจีจะเอาชีสลงไปค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ